สวัสดีครับผมอาจารย์ใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมรองทรง สูง คือสูงนะครับให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะ วิธีตัดรองทรงสูงนะครับผมก็ถามลูกค้า ว่าลูกค้าอยากได้สั้นไหมครับลูกค้า
ก็ทรงเดิม
เอาไม่ต้องสั้นมากนะครับ
ครับ
พอดีพอดีแล้วกัน วิธีตัดนะครับก็ให้นึกถึงอะไรครับ นึกถึงหนึ่งหน้าหวีใหญ่นะความสูงประมาณนี้ เลี้ยวลงมานะ หนึ่งหน้าหวีใหญ่ก็วัดประมาณนี้ ขอบทรงอยู่นี่นะ พอถึงหลังใบหูเราต้องเลี้ยวลงนะครับไม่เลี้ยว มันจะไม่ทุยนะ สวมลงฟันเบอร์2เลยครับพี่น้อง มา ลองฟันเบอร์2ถ่ายไปเลย เบอร์2ใช้เบอร์2ถ่ายตรงๆเข้าไปเลย ถ่ายไปเลย ถ่ายให้ขาด ถ่ายให้กรอบตรงมันขาดนะ ถ่ายไปเลย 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 ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ่ายไปเรื่อย ไม่ต้องหมุนครับไม่ต้องหมุนเก้าอี้ช่วยผมนะ ผมจะถ่ายของผมไปเรื่อยๆมีหน้าที่ถ่ายให้ชัดๆมุมกล้องนะเอาชัดๆ เทคนิคคือเราเอ็นออก บางใบมีด45 องศาสไลด์ออก ถ้าไม่สไลด์ออกมันจะอะไร มันจะไม่ทุย เอ็นออก สไลด์ออกไป ไถ พับหัวมาข้างหลังไถ หนึ่งหน้าหวีใหญ่ มันเกินไม่ไรไม่ซีเรียส นะ แต่วันถ่ายเลย ทุยก็ทุยสูง ถ่ายขึ้นมาเลย ถ่ายขึ้นมาเลย ตรงๆกันไปเลย เลี้ยวขวา ตรงๆเชิดออก แล้วก็เลี้ยวซ้าย พับหู ไปข้างหน้า ขอลองฟันเบอร์ 1ให้หน่อย ใช้เบอร์ 1ถอย สะบัดขึ้นไปเลยนะครับประมาณ1นิ้วเนี่ย เบอร์ 1พับหูไปข้างหน้า ลงน้ำหนักไปที่มุมซ้ายนะ สะบัดขึ้นไปเลย มอเตอร์ต้องแรงไปมีดต้องคมนะถึงจะสะบัดได้นะ ไม่งั้นนะเหมือนถอนขนห่านนะ มันเจ็บ สะบัดขึ้นไปเลย สะบัดขึ้นไปเลย1นิ้วครับ สไลด์ขึ้นไป พับหัวไปข้างหน้า ยกมุมด้านซ้ายขึ้น ปล่อยคันโยกสุดเป็นเบอร์ 1 ครึ่ง ความยาวที่ได้ 4.5 มิลลิเมตรเชื่อมกับรองฟันเบอร์ 1 ความยาว 3 มิลลิเมตร นะครับ 4.5 เชื่อม connect ความยาว 6 มิลลิเมตรนะครับมีอะไร 3 มิลลิเมตร 4.5 มิลลิเมตร 6 มิลลิเมตร เราสะบัดขึ้นไปเชื่อมกับอะไร รองฟันเบอร์ 2 ที่มีความยาว 6 มิลลิเมตร นะ ทีนี้นะครับเราก็ถอดรองฟันออกยกคันโยกขึ้นมาสุดนะครับเรามาดูขอบทรงนี้นะครับ เราจะทำการจัดการเก็บขอบนะ ทีนี้ก็อะไรนะครับแนบยกรอย รอยปาดออก รอยปาดออกนะเกาได้ก็เกา ตักบิดซ้ายหวีกลับตักบิดกลับ ตัดผมผู้ใหญ่นะครับที่มีสีขาวเราพยายามใช้สี ใช้หวีสีดำนะหรือสีที่มันตรงกันข้ามกับสีอะไรสีขาวอ่ะ มันจะได้เห็นเลยจะได้เห็น เส้นผมนะ นี่อะไรแนบยกรอยนะครับ สไลด์หวีขึ้น แนบยกรอยครับ แล้วรอยแล้วปาดออกรอยแล้วปาดออกนะ ทำทีละหนึ่งหน้ากระดาน นี่ เห็นเหลี่ยมไหมเหลี่ยมนี้ ลอยๆอยู่แล้วปาดออก ลอยๆแล้วปาดออก ปาดออก ต้องปาดออกนะ แล้วก็อะไรมันบีบอยู่ก็ลอยๆปาดออก ลอยๆปาดออก ตัวนี้เรา ไม่มั่นใจก็ลอยๆอยู่แล้วปาด ลอยๆแล้วปาด สวมลงฟันเบอร์ 0.5 นะเพื่อขยี้ บริเวณจอให้มันสั้นลงไปนิดนึง ให้มันแบบซอฟๆหน่อย 0.5 เชื่อมกับเบอร์ 1 นะ เราใช้รองฟันทั้งหมด4เบอร์นะ พับหูไปข้างหลัง พับหูไปข้างหน้าใช้มุมด้านขวาไถหลังมือหูเนี่ย สะบัดขึ้นมาเลยประมาณสัก1 เซน เชื่อมกับเบอร์ 1เน้นตีนผมอย่างเดียว 0.5 ต้องไถ เส้นผมที่สั้นๆด้วยนะ ไปไถเส้นที่มันยาวๆหนาๆมันตัดไม่ได้ไม่ขาด เห็นไหม นวลกลืนขึ้นมา มุมใช้มุมด้านขวา ไถตั้งแต่ตอน เลี้ยวหากลางใบหูเนี่ย ขึ้นไปตั้งแต่เซนเดียวก็พอตวัดตวัด นะ ช่างใหญ่ใช้ตัวตัดนะ ยี่ห้อทับโปรเฟชชั่นอลนะ แล้วก็ใช้กันขอบตัวยี่ห้อทับเหมือนกันนะครับ มาดูวิธีการขอบครับ จะทำยังไงดี วาดเลยจินตนาการว่า จอน เป็นรูปตัวอะไร เป็นรูปตัว R ขีดลากลง แต่งนิดหน่อยพอนะครับไม่ต้องไปอะไรมากมายนะ ไถคนนอนทิ้ง พับหูมา หน้าแล้วก็วิ่งเลย นะครับ ข้างล่างนี่ แล้วก็กัน ขีดลากลง ขีดลากลงขีดลากลง มันไม่ค่อยเห็นเส้นหรอกเพราะว่าอะไรมันเราใช้ 0.5 ถ้าเราต้องการให้เส้นมันคมชัดก็ต้องใช้เบอร์ 1ใช่ไหมครับ แล้วก็ไถขนอ่อนออกให้ ขีดลากลงขีดลากลงขีดลากลง วิ่งมาเลยนี่ก็วิ่งขึ้นมาเลย กันแค่นี้ก็พอ ดูขอบตรงนี้มันบานๆอยู่แล้วเกาๆ ตรงนี้มันยังไม่เนียนพอ ก็ต่อตรงนี้ มันยังดีดอยู่ก็เอามันออกไปสักมิลนึงเนี่ย ตรงนี้มิลนึงเนี่ย ก็อย่าลืมนะผมลูกค้าพอเราไถขึ้นสูง ผมมันดีดมันกลางออก90องศา เราก็พยายามอาศัยกระจกวิเศษที่อยู่ในร้านเราเนี่ย ในการอะไรเก็บรายละเอียดนะ ดูซ้ายขวาความสูงมันเท่ากัน ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว นักเรียนช่างที่จบใหม่นะครับ ไปทำงานกับ เจ้าของร้านเนี่ย ในเมื่อเขาให้โอกาสก็อยู่เขานานๆหน่อยนะครับ อยู่เป็นปี2ปี3ปีนะครับไม่ใช่ไปอยู่เขาอะไรเดือนหนึ่ง ตอบแทนบุญคุณเขาด้วย เห็นไหม ข้างหน้าเนี่ยลูกค้าจะให้ตัดสั้นระดับไหนครับลูกค้า ระดับไหนดีพอดีสัก ประมาณนี้พอดีไหมครับลูกค้า หรือจะสั้นหน่อย เอาตัดเผื่อ digital wallet ไปนะ
เอาขนาดนี้พอ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัด point cutting ประมาณนี้นะ บิดไปกรรไกรไปด้านซ้ายเล็กน้อยแล้วก็บีล็อกไว้ตัด point cutting ตัดแบบแห้งๆก็ได้ point cutting point cutting มันจะนุ่มนะมันจะไม่กระด้างนะ ถ้าเราตัดตรงมันกระด้างใช่ไหมตัดอย่างเงี้ย มันกระด้างไง แข็ง ตัด point cutting บิดกรรไกรไปด้านขวาเล็กน้อยแล้วตัด point จังหวะที่เรา point อ่ะผมมันจะวิ่งหนีกรรไกรใช่ไหม เราก็ใช้หวีล็อกไว้ point ตัดให้เชื่อมหมดเลยจุดขมับ มันจะพอดี ถ้าลูกค้าอยากสั้นก็ให้เขาสั่งขึ้นมาเราสามารถตัดขยับไปเรื่อยๆจนถึงอะไร หน้าผากเป็นแมนจูเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเอา บอกแค่นี้ก็ สั้นอยู่แล้ว เขาไว้หวีมาดูข้างนี้ครับ พอย ตัดให้ละเอียด ยิ่งละเอียดยิ่งได้ราคาเยอะยิ่งราคาดี นะ เราจะได้ซอยผมง่ายขึ้นนะ ลูกค้านะครับ สั่งให้เราตัดสั้นนะเราต้องเบรกลูกค้านะ ทำไมต้องเบรก สะโพกลูกค้าเนี่ยมีจุดเถิกนะเถิกลึกนะเนี่ย เราจะไปตัดสั้นไม่ได้เดี๋ยวเถิกมันโผล่เข้าใจไหม ที่เราก็มายกขึ้นมานะครับ ขวางเสยนะครับยกมาเลย นะครับประมาณสัก3 นิ้วแล้วก็ตัด point cutting แถวที่1แถวที่2ยกขึ้นมาความยาวประมาณเท่าไหร่ ไม่เกิน4 นิ้ว ตัดนะ ตัด cutting นะตัดธรรมดาธรรมดาเนี่ย แต่ถ้าเรามีความชำนาญนะ professional แล้วเราก็อะไร หงายมันขึ้นแล้วก็พอยเลย โอเคไหมพอย จนกว่าจะหมดอ่ะ ค่อยขยับไปแถวต่อไป นะครับ เราไม่ใช่ลงตรงๆเราลงเฉียงๆนะ ลงเฉียงๆตัดพอย ผมมีน้อยตัดน้อยมีมากตัดมาก มีน้อยอย่าไปตัดมาก อย่าไปอยาก หลักง่ายๆศีรษะนี้คิดว่าเป็นศีรษะของเรา ตัดอย่างไรให้อะไร ให้มันสวยให้มันดูดี ตัดแล้วหนุ่มขึ้น ตัดแล้วไม่แก่ smart เชื่อม ปรับทรงเชื่อมโค้งกับ วางนิ้วตามรูปศีรษะแล้วตัด ไปเชื่อม คอยนะ คอย หมุนตามเข็มนาฬิกา butterfly cutting นะไปเรื่อย เอาสะโพกเข้าดัน สะโพกซ้ายนะดันเข้าไป ตัดพอย ตัดกลับ ค่อยๆตัดนะ กลับไปย้อนดูคลิปให้ดีว่าผมสอนยังไงบ้าง ไปจดไปจำ ไปทำ ขยันหมั่นเพียรนะ โค้งนะ ไม่ใช่ว่าตัดสั้นๆเลยพอสั้นแล้วดีด ไม่สวยอีก นะตรงไหนควรจะไปฟันปลา ดู ตรงนี้ นิดหนึ่ง เฉพาะจุด ตัดแล้วก็จะรู้สึกสบายศีรษะ โล่งมันถูกหวยรางวัลที่สอง พอย สไลด์ขึ้นไป สับขึ้นมา ดำ ดำก็หวีดันแล้วก็ดิฟพอยเข้าไปเฉพาะจุดนะ ไล่สีให้มัน นวลขึ้นไปนะ ทรงนี้ไล่เฟียดได้ไหม ตามใจปรารถนานะ เดี๋ยวจะไล่ก็ไล่ ดูหน้าที่การงานของลูกค้าด้วย ไม่ใช่นายพล ตัดซะเฮียนเต้เลย นะ ตัดนะ ตัวนี้มันหนาใช่ไหมแล้วก็ฟันออก ฟันออก ใช้หวีดันขึ้น1 2 3 4 คือหวีกลับตรงนี้บางไม่ต้องไปถึง center นะ เราสับเหลี่ยมมันออกเฉยๆนะครับไม่ใช่ว่าสับ ตะพื้ตะพือ ไม่ลืมหูลืมตาไม่ใช่ดูหน้างานด้วยผมก็ ตรงไหนบางนะ สับตรงนี้พอตรงนี้บางไม่ต้องยุ่งนะเนี่ย ปล่อยไว้นะเทคนิคหนึ่งเทคนิคชั้นสูงก็ตัดพอย พอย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  วันนี้ใส่แว็กไหมครับลูกค้า ไม่เอาเลยแล้ว ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยพอเราเป่าเสร็จแล้วใช่ไหมซอยเสร็จแล้วเนี่ยช่วงข้อต่อตรงเนี้ย คว่ำไปเรื่อยแล้วเกาเลย เกาออกเนี่ย ตรงเนี้ยที่ช่างใหม่ทำไม่ได้ เรียนน้อยฝึกน้อยซ้อมน้อย แล้วก็วิ่งไปเปิดร้าน แล้วก็แก้ปัญหาไม่ได้แล้วก็ร้องแก้วจ๋าแก้วจ๋าช่วยด้วย ช่วยหนูด้วย แล้วใครจะช่วยพวกเธอ นะ เนี่ยตรงเนี้ย ลอยๆหวีแล้วปาดออก ถ้าชำนาญการก็เกา แต่พร้อมที่จะเปลี่ยนทรงและโดนลูกค้า ต่อยกระทืบ ทำร้ายร่างกายนะเพราะอะไรจะทำผมก็พังไง ล่าสุดก็อะไร ไม่ได้ตัดผมไปบวชนะไม่ได้ตัดสั้นไปบวชนะ ประโยคนี้ให้เรามัดระวัง ลอยๆหวีแล้วปาดออกลอยๆหวีแล้วปาดออก ใช่ไหม เราได้ก็เกา ไม่มั่นใจลอยๆหวีแล้วปาดแนบยกลอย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 แล้วปาดให้มัน slope เข้าไป ตัด slope เข้าไปนะ เราต้องใช้ทั้ง barber และซาลอนผสมผสานกันนะ ให้อะไรให้มันกลม ให้มันโค้งครับ โค้งอะไรโค้งตามรูปปีศาจเห็นไหมโค้งเนี่ย มีโค้งไหมปรับทรงจะโค้งเลยนะ มันไม่ใช่ตรง180องศานะมันโค้ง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 เข้ามานิดนึง ตอนระวางหวีเก็บ ตอนระวางหวีเก็บ ตัวเชื่อมข้อต่อเนี่ยก็ต้อง ลอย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 แล้วโค้งเข้านะโค้งโค้งเข้า นะครับแล้วก็เกาๆให้มันกลม บางคนชอบตรงๆเหลี่ยมๆ บางคนชอบอะไรคมๆเคยได้ยินไหมไอ้หน้าเหลี่ยม นะก็อย่าลืมเรื่องเอากระจกมาส่อง ให้ลูกค้าดูลูกค้า โอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเค ถามจริงๆเคยผิดหวังสักครั้งไหมมาตัดผมที่ร้านเนี่ย
ไม่เคยอะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
ร้องไห้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
<laughs>
ยังไม่เคย ยังไม่เคยร้องไห้
ไม่เคยอะ
ยังไม่เคยไม่เคยคิดจะร้องไห้อย่างนี้ดีกว่าต้องตอบอย่างนี้นะครับแวกไม่ใส่ถูกไหม
ไม่ไป
ไม่เอาเลยเลย
ไม่เอา
รู้สึกสบายหัวไหมวันนี้
เย็นดิ
เย็นดีมากับฝนนะ วันนี้ก็เอาฝนมาหนักหน่วงเลย เมื่อวานก็ฝนตกท่วมทั้งซอยเลย นะครับชื่อรองทรงสูง นวลกลืนเป็นธรรมชาตินะครับไถแบบ ไม่ขาวนะไม่เกรียนตัดแบบผู้ใหญ่เหมาะสำหรับซาลอนเหมาะกับนักธุรกิจ เศรษฐีพันล้านร้อยล้าน เพราะอะไรตัดไปใช้งานทันที ไม่ต้องรอชาติหน้าจะหล่อชาตินี้จะดูดีชาตินี้นะครับอยากจะเรียนตัดผม อยากจะตัดผมนะครับก็จองคิวสมัคร เรียนมาได้นะครับ0819856234และ0625483999นะ รับสอนตัวต่อตัวนะครับอยู่ที่ปากซอยพหลโยธิน52เขตสายไหมกทม อยากจะใส่แว็กใส่สเปรย์ pomade คุยกับลูกค้า ซาลอนเอาลูกค้าไปสระเอามา set barber เอาลูกค้าไปโกนหนวดโกนเคราวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย